สวัสดีค่ะ TocaWorldCute_Thai ช่องที่จะพาน้องๆ ไปค้นหาความลับ และเคล็ดไม่ลับในเกมโทค่าไลฟ์เวิร์ด วันนี้พี่จะมารีวิวเฟอร์นิเจอร์แพ็คใหม่ Snuggle Cubs Furniture Pack หรือพี่จะขอตั้งชื่อให้ว่า โอ๋เอ๋ เบบี้ ที่เพิ่งจะออกมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะน้องๆ เฟอร์นิเจอร์แพ็คใหม่ โอ๋เอ๋ เบบี้ นี้นะคะ ราคา 29 บาท ได้เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน 99 ชิ้น พื้นและผนังอีก 9 ลายใหม่ค่ะ 29 บาทได้ 108 ชิ้น คุ้มมากๆเลยค่ะ แถมแต่ละชิ้นนะคะ น่ารักมากๆ ฟังจากชื่อน้องๆก็พอจะรู้แล้วนะคะ ว่าเป็นของที่เหมาะกับตัวละครเด็กน้อย น้องๆคนไหนชอบเลี้ยงเบบี้ต้องมีแล้วนะคะแพ็คนี้ พอเรากดซื้อนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างสีฟ้าอันนี้ ให้น้องๆใส่ปีคศเกิดของน้องๆนะคะ หรือถ้าน้องๆไม่รู้ใส่ไปเลยค่ะ 2000 พอกรอกปีเกิดแล้วก็กดซื้อได้เลยค่ะ ส่วนรหัสนั้นแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้น้องๆต้องถามผู้ปกครองของน้องๆนะคะ และตามผลโหวตที่พี่ตั้งโหวตในโพสต์ YouTube นะคะ วันนี้เราจะมาแต่งบ้านฟรีค่ะ เราจะมาเนรมิตบ้านฟรีของเราให้เป็นเนสเซอรี่เลี้ยงเบบี แต่ก่อนที่เราจะไปแต่งบ้านฟรีกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเฟอร์นิเจอร์ใหม่ โอ๋เอ๋ เบบี้ ได้เฟอร์นิเจอร์อะไรกันบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องเคลียร์เฟอร์นิเจอร์เก่าออกก่อนนะคะ มาดูลายผนังค่ะอุ้ยได้ใหม่ 5 ลายเลยค่ะ น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะน้องๆ มีลายรถของเล่น สามเหลี่ยม ลายจุดสีพาสเทล ลายดอกเดซี่ แล้วก็ลายกระรอกค่ะ ต่อไปค่ะ ลายพื้น มีลายพื้นดอกเดซี่ด้วยนะคะ เราจะได้ลายพื้นใหม่ 4 ลายค่ะ ส่วนเตียงนอนนะคะ ได้ใหม่มา 5 แบบค่ะ มีที่นอนปูพื้น 3 แบบ เปลนอนเบบี เตียงนอนหมีน้อย แล้วก็ยังมีเตียง 2 ชั้นด้วยนะคะ น่ารักมากๆ และที่พี่ชอบไม่ไหวแล้วก็คือ ที่นอนใบไม้อันนี้ค่ะ หนอนน้อยตัวไหนจะมานอนนะ มาดูในโหมดของชั้นวางของค่ะ เราจะได้ชั้นวางของกระต่ายน้อย1อัน แล้วก็ตู้หมีน้อยอีกอันนึงค่ะ พร้อมกับชั้นเอาไว้เปลี่ยนผ้าอ้อมน้อง มีธงตกแต่ง แล้วก็อันนี้น่ารักมากๆค่ะน้องๆ ดาวเรืองแสง มีบอร์ดเอาไว้ติดผลงานศิลปะของน้องๆด้วยนะ โต๊ะเล็กรูปใบบัว แล้วก็พรมหมี แล้วก็พรมใบบัวค่ะ ชั้นติดผนังอันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ มี4แบบ เป็นประตู2แบบ แล้วก็เป็นหลังคาอีก2อันค่ะ น่ารัก มีสระยางด้วยนะคะ กระโถนเด็กน้อย มีแพมเพิร์ส แล้วก็อุปกรณ์ผ้าอ้อมต่างๆ ขวดสบู่รูปหนูอันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ มีเซตจานและแก้วน้ำของเด็กอีก2แบบ เครื่องอุ่นขวดนม อาหารเบบีมีน้ำส้ม แล้วก็ขวดนมอันเล็กกับอันใหญ่ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นโต๊ะ และเก้าอี้อีก4แบบ มาในโหมดของโซฟาค่ะ น่ารักมากๆ มีโซฟากระรอก จิ้งจอกน้อย โซฟาหมีน้อย แล้วก็ยังมีเบาะลายดอกไม้ด้วยนะคะ กล่องเก็บของเล่นรูปกบ เกมรูปกบ และที่แน่ๆคือของเล่นเยอะมากค่ะน้องๆ ส่วนไฟใหม่ของเฟอร์นิเจอร์แพ็คนี้นะคะ พี่ชอบมากๆค่ะน้องๆ ชอบมาก มีโคมไฟนกฮูกน้อย เห็ด แล้วก็กองไฟด้วยค่ะ น่ารักเป็นลมไปเลย และนี่ก็คือเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในแพ็ค โอ๋เอ๋ Baby นะคะ เอาละค่ะ รีวิวเฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้ว เรามาแต่งบ้านฟรีให้เป็นเนอร์เซอรี่กันดีกว่าค่ะน้องๆ ตรงนี้พี่จะทำให้เป็น playground หรือว่าสนามเด็กเล่นนะคะ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนห้องเรียนค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องเปลี่ยนผ้าอ้อม แล้วก็ห้องนอนกลางวันของน้องๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงอาหารเล็กๆให้เด็กๆค่ะ ผนังพี่จะให้เป็นลายท้องฟ้า และพื้นเป็นลายดอกเดซี่นะคะ ให้เหมือนกับว่าเด็กๆได้วิ่งเล่นข้างนอกค่ะ เพิ่มชิงช้าแล้วก็แทมโบรีนเข้าไป ติดลำโพงหนอนน้อย แล้วก็ไฟค่ะ พี่ใช้เป็นไฟเห็ดนะคะ อาจจะใช้เห็ดเปลืองหน่อยนะคะ บ้านหลังนี้ เพราะว่าพี่ชอบไฟเห็ดมาก โซนต่อไปค่ะ ห้องเรียน มีบ้านของเล่น ตู้เก็บของเล่น ชั้นวางของเล่น อุปกรณ์การเรียนต่างๆ โต๊ะเก้าอี้สำหรับเด็กๆค่ะ พี่จะติดไฟเป็นโคมไฟแทนนะคะ โดยใช้ชั้นที่ฝังผนังนะคะ เสร็จแล้วก็เอาโคมไฟไปใส่ไว้ข้างในค่ะ ทำแบบนี้แทนการติดไฟแบบธรรมดา ได้ทั้งตกแต่งห้องแล้วก็ติดไฟไปในตัวเลยค่ะ ต่อไปเป็นห้องเนอร์เซอรี่ค่ะ ใช้เป็นที่เปลี่ยนผ้าอ้อม แล้วก็ให้น้องๆนอนกลางวันกันค่ะ นี่ปูพรมรูปหมีไว้กลางห้องเลย แล้วก็เตียงปูพื้นสำหรับเด็กๆทุกคนเลยค่ะ ต่อไปค่ะ โซนห้องครัวหรือว่าโรงอาหารขนาดเล็กๆ เราสามารถไปตามเก็บไอเทมในเมืองฟรีนะคะ เอามาใส่ในเนอร์เซอรี่ของเรา หนังสือสมุดต่างๆ นมช็อกโกแลต นมสตรอเบอรี่ เอาไว้ให้เด็กๆค่ะ ในโกดังแมวก็มีไอเทมน่ารักน่ารักเหมาะกับเนอร์เซอรี่ของเรานะคะ ของเล่นตุ๊กตา สมุดวาดภาพระบายสีโทค่าไลเฟอร์ กระเป๋าน่ารักน่ารัก เอาละค่ะ เรามาจัดห้องครัวของเราต่อค่ะ พี่จะใช้ชั้นวางกระต่ายน้อย ตู้เย็นในเมืองฟรี แล้วก็โต๊ะสำหรับให้เด็กๆทานอาหารค่ะ บนชั้นพี่ก็จะวางจานและแก้วน้ำ ไมโครเวฟเอาไว้อุ่นอาหารเด็กๆ เครื่องอุ่นขวดนม จัดเรียงขวดนมแล้วก็น้ำผลไม้ นมช็อกโกแลต นมสตรอเบอรี่ที่เราได้มาจากร้านขายของ อาหารเด็ก แล้วก็ซีเรียลค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย พร้อมต้อนรับเด็กๆ Playground โซนเล่นซน มีสะพานลื่น ชิงช้า และของเล่นให้เด็กๆ ได้เล่นสนุก โซนห้องเรียนและกิจกรรม มีทั้งกล่อง DIY สลาม สีเทียน สมุดวาดรูประบายสี และนี่ก็เป็นโซนที่เด็กๆจะมานอนกลางวันกันค่ะ มีเตียงเปลี่ยนผ้าอ้อม ผ้าปูนอน ในห้องอาหาร มีทั้งนมแล้วก็ขนมเตรียมพร้อมไว้ให้เด็กๆ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เนอร์เซอรี่ เราไปเตรียมตัวต้อนรับเด็กๆกัน ขอแนะนำให้น้องๆรู้จักกับ Teacher Kate ค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ เก็บกระเป๋าก่อนนะคะ กำลังเล่นสนุกเลย ถึงเวลาเรียนแล้วค่ะเด็กๆ เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ คุณครูจะแจกแท็บเล็ตนะคะ ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน แต่ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ ทุกคนเตรียมแว่นกรองแสงกันมาหรือเปล่า สายตาของเด็กๆบอบบาง ยังต้องการการป้องกันแสงสีฟ้าที่ออกมาจากแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์ ในยุคนี้จะไม่ใช้แท็บเล็ตก็ไม่ได้ซะด้วยสิ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ใส่แว่นกรองแสงป้องกันกันแล้วนะ ต่อไปนะจ๊ะเด็กๆ ให้เด็กๆวาดรูปตามนิทานที่เราดูกันไปเมื่อกี้ ไหนใครวาดตัวอะไรกันบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ บ่ายแล้วถึงเวลานอนกลางวันแล้วค่ะเด็กๆ มาเปลี่ยนผ้าอ้อมกันก่อนนะ คนต่อไปจ้า เด็กๆคนไหนหิว เดี๋ยวคุณครูจะอุ่นอาหารกับนมให้นะคะ คนนี้เอาน้ำส้มใช่ไหมคะ น้องเอานมอะไร นมสตรอเบอรี่ได้จ้า นี่ค่ะนมอุ่นๆ มาค่ะเดี๋ยว teacher ป้อนนะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ คลิป Nursery Makeover ในบ้านฟรี หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าน้องๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube TocaWorldCute Thai และพิเศษสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากได้แว่นกรองแสง ป้องกันสายตาของน้องๆ จากแสงสีฟ้าที่ออกมาจากแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองเข้าไปกดซื้อลิงก์ Shopee ใต้คลิปได้เลยค่ะ หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย